ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลอยจันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เคอรี่มาส่งพัสดุแล้วค่ะ สั่งไปเมื่อวันที่สามเดือนสามนะคะ เราสั่งรองเท้า Chaco ไปนะคะ Chaco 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 ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยววันนี้พามา unbox กันเลยค่ะ มา เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> แกะก่อน ไป จากร้านทเวนตี้วัน ราชันอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ตรงนี้ โอเค เป็นรองเท้า รองเท้ามาแล้ว อ่ะ มาเปิดกล่องกันเลย รองเท้าที่พลอยสั่งไปนะคะ เป็นรองเท้าสำหรับเดินป่า หรือว่าไปทะเลที่สามารถแบบบุกน้ำลุยไฟได้ <laughs> เออ เป็นรองเท้าที่แบบสามารถใส่ เดินป่าได้ แล้วก็เขามีความพิเศษเรื่องของการยึดเกาะนะคะ ก็มาดูกันมีถุงเท้าแถมมาให้ สั่งมาจากร้านนี้เลย อ่านว่าอะไรอะ ทเวนตี้วันละชั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยค่ะ จะมีความพิเศษคือสายอ่ะมันสามารถปรับระดับตามรูปเท้าของเราได้นะคะ ตัวนี้เราสั่งเป็นน่าจะเป็นตัว Z1 มานะคะ ก็จะไม่มีตัวสวมนิ้วโป้ง นี่เขาก็จะมีวิธีการใส่มา สีน้ำเงิน รองเท้าแบบมีน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน เขาบอกว่าเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ก็คือจะยึดเกาะกับพื้นได้ดีนะคะ ตอนนี้แล้วก็เวลา ที่เขาให้ดูระหว่างของแท้กับของของปลอมก็คือให้ดูตรงพื้นรองเท้ามันจะต้องเป็นเหมือนชิ้นส่วนเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นไซส์ เอ็ม เก้า นะคะ ก็คือเป็นของไซส์ผู้ชายเบอร์เก้านะคะ ก็คือจะต้องเป็นชิ้นส่วนเดียวกันว่ามีน้ำหนักไหม อันนี้มีน้ำหนักนะคะ รู้รู้สึกได้เลยว่าแบบ ไม่ได้เบาอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็ตอนที่ใส่ก็คือ เขาก็จะเป็น มันจะไม่ใช่พื้นเรียบๆนะ ถ้าเราสังเกตดูก็คือเนี่ย เขาจะมีความโค้งเว้า คือรับกับอุ้งเท้าเราอะค่ะ จะมีชอบอีกอย่างหนึ่งที่เสร็จอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือว่ามันเป็นเชือกเส้นเดียวกันที่ร้อย ร้อยเป็นเชือกเส้นเดียวกันก็คือสามารถปรับระดับตามเขาเรียกว่าอะไรเท้าของเราได้นะคะ สมมติบางคนหน้าเท้าแคบอะก็ดึงให้มันเข้ามาหาหน้าเท้าเราอย่างนี้ หรือบางคนหน้าเท้ากว้างก็ดึงออก มันก็จะขยับได้หมดเลยทุกเส้น มันมันสายกันเป็นเส้นเดียว แบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างหลังก็คือที่เป็นสีส้มๆเนี่ยจะปรับไม่ได้เนาะ แล้วก็รุ่นอ่ะเขาจะมีหลายรุ่นมาก มีทั้งรุ่นคลาสสิกนะคะ แล้วแล้วก็จะมี รุ่นคลาสสิกก็จะแบ่งเป็นสองอย่างคือ Z1 กับ Z สอง Z1 ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยโล่งๆนะคะ ใส่ไปแล้วก็โล่งๆ แต่ว่าถ้าเป็น Z สอง เนี่ย ก็คือว่าจะมีตัวล็อกนิ้วโป้งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเชือกรัดนิ้วโป้งอีกอันนึงนะคะ จะมีรุ่นธรรมดากับรุ่น Cloud ก็คือ Cloud เนี่ยก็คือจะเสริมขึ้นมาให้หนาหน่อย แล้วก็ใส่แล้วจะรู้สึกนุ่มสบายมากขึ้นนะคะ แต่ก็คือยังไม่เคยลองนะ อันนี้ก็คือเป็นคู่แรกเลยนะ เป็นคู่แรกของเรานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตรงนี้ บอกไว้นะคะว่าเป็นรุ่นอะไรเออ sorry คือจะมีเว็บที่เขาเป็นเว็บตัวแทนนำเข้าหรือแบบตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทสามคือรุ่นเริ่มต้นประมาณ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวจะ เอาไปลองใส่แล้วก็เผื่อจะมารีวิวอีกรอบนึง อันนี้คือแค่ unbox นะคะ ก็คือยังไม่ได้รีวิวถึงความนุ่มสบาย แต่ ลองแอบใส่มาแล้วเมื่อกลางวันนะคะ ก็คือ รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเท้าเรายังไงก็ไม่รู้ แบบ คือเราปกติเราใส่ผ้าใบเราก็ใส่สี่สอง สี่สองครึ่ง สี่สาม แต่มันอาจจะอยู่ที่ความยาวเท้าด้วย เพราะว่าถ้าใส่ผ้าใบเนี่ยเราเป็นคนที่เท้าแบบเท้าอวบอ่ะ เออ ก็คือแบบ มันก็จะมีเนื้อข้างบนหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะต้องใส่ไซส์ใหญ่ แต่ว่าอันนี้คือเหลือเยอะมาก เหลือตรงเนี้ยเยอะมาก คือถ้าใส่สี่เอ็ดอะยังได้เลยนะ ข้างหลังก็เหลือแต่ก็กลัวว่ามันแบบจะพอดีเกินไปนะ ถ้าไปใส่สี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อสำคัญเลยที่แบบ เห็นหลายๆ คือ หลายๆรีวิวที่เราในเว็บที่เราไปสั่งซื้อนะคะ ก็คือ มันจะมีปัญหาเรื่องเชือกไม่เท่ากัน เออ คือแบบพอสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันมันไม่เท่ากันอ่ะ มันมัน เดี๋ยวจะว่าจะลองดูนะคะ แล้วก็บางคนก็จะเจอแบบสายพิษบ้างอะไรก็ ขอ จบการรีวิวเท่านี้นะคะสำหรับรองเท้า Chaco คู่แรกนะคะ แล้วก็ใครอยากจะให้รีวิวอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ใครอยากดูอะไรอีกก็ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง Ployjan tmm ไว้ด้วยนะคะ กับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แชร์กดกระดิ่งอะไรให้ด้วยนะ บ๊ายบาย